ครั้งแรก
อ๋อ สวัสดีครับ นี่เราโอ้ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับโอ้โหดูนี่โอ้ยชุบ
เห็น
เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ เป็นสโนว์แรกนะครับ ก็เพิ่งตกวันนี้ครับตอนบ่ายสามกว่า
30 ปีนะครับที่ผม
ใช่ <laughs> ก็มันยังไม่แข็งตัวมากนะครับก็ตกลงมาพื้นก็เป็นน้ำเลย
รอคอยครับ
ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็เอาครับให้ดูบรรยากาศแรกๆเอาครับกลับมาอีกทีครับตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นนะ โอ้โหขาวฟุ้งไปหมดเลยคือถ้ามองจากภาพจริงๆเนี่ย มันขาวจริงๆฮะ ในกล้องมันก็จะเห็นเป็นเงาๆเห็นไหมฮะผมว่าน่าจะเห็นกัน ลองดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือหิมะฮะหิมะแรกของ ปีนี้นะ ที่โอ๊กวิว โอ้ตกเยอะจริงๆ กล้องจะพังไหมเนี่ย นี่มันพัดมาจากทางนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เต็มไปหมดนะ เดี๋ยวผมลองเอามือไปลอง ไม่ได้ โอ้ขาวฮะ